<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนเพื่อน FC ทั่วโลก <laughs> Bonjour tout le monde mes amis français <laughs> Venez manger avec moi. <laughs> Des soupes de champignons bolottes. <laughs> Je viens de finir le cuisine <laughs> ที่ไทยบุง <laughs> Bonne soupe มาพี่น้องโง่หลายอย่าห่าง สบายดีกันบ่จ้า <laughs> มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลจ้า ข้าวเหนียวกล้องแบบนี้พี่น้อง <laughs> หนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ็ดคลิปช็อตไปแล้ววังหันน้อยหนึ่งพอได้ยอดให้ FC ชอบเบิ่งคลิปสั้นเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อเข่าคำนี้ <laughs> ท่วงอีกละ <laughs> มาเด้อ หยุดงานมีเวลาให้กับข้าวกินพี่น้อง หยุดงาน3 มื้อ จะเฝ้าเบื่อเด้อ เบิ่งเด็กกับเบิ่งรถ <laughs> จะมากระลุงกระเลียงไป จะว่ากันเด้อ มาคำแรกแห้งมัน เมื่อกินโดนพี่น้อง จ้า ว่าที่ทอดหมูกินกับว่าซั่น <laughs> หิวก่อน หิวก่อนบ่มีอารมณ์ทอดพี่น้องเอ้ย เลี้ยงยังว่ากัน กินอันนี้ก่อน เห็ดนางฟ้า อาหารบ้านเฮาน่ะแซ่บเด้น่ะ หวาน บ่ได้กินเห็ดฝรั่งปีนี้เห็ดบ่ออกจักสิออกบ่ บ่มีเวลาไปหา ตำบักแตง ตำบักแตงเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ อยู่เมืองนอกบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง กินบ่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่กระอับใส่หยังใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ กินได้คือเก่า จ้ำตำแตงก่อนเนาะ <laughs> ตำแตงก็แซ่บ สด สมใจอยาก จะคำบ่ FC <laughs> พี่น้อง FC <laughs> ขอบคุณทั้งยอดวิว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะเด้อ แซ่บอีหลี อาหารบ้านเฮา จ้ำน้ำ อุ่นท้อง เฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มีเฮ็ดคลิปแนวกินให้เบิ่งอยู่ แกง ชอบใครชอบมัน ปรุงตามใจชอบ ชอบเค็มชอบเปรี้ยว ชอบส้มเติมตามใจชอบรู้สึกเนาะ แซ่บไปดิ ต้นหอมขอทาง ยกโป้แถมก้อยเลย <laughs> โอ้ย เอาติดมือดีดีพี่น้องเงือดไหลโอ้ยเนาะ เขาติดมือ น่ะ ง่ายไปหน้า เมื่อไหร่ ว่าสิทอดหมูอันแดดเดียวพอได้อัน ท้ามือแน่ใส่กี่ขั้นก่อน สดตำแตง หิวไร ผักซื้อมาเมื่อวานนี่ก็บอกมาล้างกิน <laughs> เมื่อแรงยังว่ากันไหม ฝากเบื่อเผาหน้าเลยพี่น้อง ครับ สมอยากกิน แล้วกินก็มีหลายอย่างกับพี่น้องของกี่ขั้น กี่ขั้นกินแล้วง่ายๆคือละ ว่าได้มีอัน งานส่งหัวหน้า ครับ เฮียปากเฮียคำ <laughs> ครับ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ไม่อยากมือเขาบอก นี่เขาบอกพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เจ๊พริกไหล พี่น้องจ๋า เดี๋ยวไว้ซ้ำนี่แหละจ้า ขี้คร้านเฮ็ดคลิปยาว คำสุดท้าย จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดไลค์กดสั่นกระดิ่งไว้สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้า Thank you very much, my friend. ขอบคุณนะคะ Merci beaucoup. เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆเด้อค่ะเด้อ ฮักทุกคนคือเก่านั่นล่ะ เลิฟๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปละ บ๊ายบาย